เลขยกกำลังศูนย์ทำไมต้องเป็นหนึ่งครับ เรามาดูคลิปนี้นะครับ แล้วจะเข้าใจอย่างแน่นอนครับ อ่ะ ยกกำลังก็คืออย่างสมมุติว่า สามยกกำลังสาม ก็คือ สามคูณ สามคูณสาม สามคูณกันสามครั้งนั่นเองครับผม ทีนี้ เราลองมาดูเศษส่วนนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่า สามยกกำลังสี่ ส่วน สามยกกำลังสอง ก็คือ สามคูณสามคูณสาม คูณสาม แล้วก็ส่วนด้วย สามคูณสาม แบบนี้ครับผม ทีนี้ เมื่อเป็นแบบนี้เราก็สามารถหาตัวมาตัดกันได้ครับอ่า สามตัดสาม สามตัดสาม ก็จะได้ สามยกกำลังสองครับ นี่ครับ มีสามอยู่สองตัวก็คือยกกำลังสอง ทีนี้เราสามารถเขียนใหม่ได้แบบนี้ครับ ซึ่งนั่นก็คือ สามยกกำลัง สี่ลบสองนั่นเองครับผม ก็คือเลขชี้กำลังของตัวเศษมาลบตัวส่วน ก็จะได้ สามยกกำลังสองครับ ทีนี้ ถ้าเกิด ตัวชี้กำลังเป็นตัวเดียวกัน ก็จะเป็นแบบนี้ครับ อ่ายกตัวอย่างนะครับ สามยกกำลังสี่ ส่วนด้วยสามยกกำลังสี่ คือถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เรารู้อยู่แล้วว่ามันสามารถตัดกันได้ครับ ก็คือ สามยกกำลังสี่ตัดสามยกกำลังสี่ก็คือหนึ่ง เดี๋ยวจะเขียนเป็นรูปเศษส่วนเราจะเข้าใจทันทีเลยครับผม ว่าทำไมสามยกกำลังศูนย์จึงกลายเป็นหนึ่ง ก็คือ สาม คูณสาม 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 ส่วนด้วย สามคูณสาม คูณสามคูณสาม อ่ะพอเป็นแบบนี้เราก็จะได้ สามยกกำลังสี่ ซึ่งเป็นตัวเศษนั่นเองครับ แล้วก็ลบสี่ซึ่งเป็นตัวส่วน ก็จะได้ สามยกกำลังสี่ลบสี่ก็คือศูนย์ แสดงว่า สามยกกำลังศูนย์ ก็คือ หนึ่งนั่นเองครับ ดังนั้นไม่ว่าเลขอะไรก็ตามถ้ายกกำลังศูนย์จะมีคำตอบเป็นหนึ่ง แต่ถ้าเป็นศูนย์ยกกำลังศูนย์จะไม่ได้ครับ เพราะว่า ศูนย์ยกกำลังศูนย์จะไม่มีการนิยามทางคณิตศาสตร์ครับผม